สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของผู้ติดตามหรือว่า follower ของ TikTok นะครับผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะครับอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนได้เลยนะครับเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ HPESMM ได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel เป็น QR code ด้านล่างเพื่อนสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มสีเขียวตรงนี้กันก่อนได้เลยนะครับคลิกเข้ามากรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะครับติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะผมหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะผมแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ หลังจากเข้าสู่หน้าเว็บไซต์มาแล้วเพื่อนจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนด้านแรกนี้เลยนะตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะก็เลือกในส่วนของ TikTok ได้เลย เลื่อนลงมาด้วยเจอหมวดหมู่ตรงนี้คลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมก็เลือกในส่วนของ TikTok เพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะผมบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะเข้าที่ไปอย่าลืมอ่านกันด้วยนะครับอ่านเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาในส่วนของลิงก์ได้เลยเอาไป copy ลิงก์โปรไฟล์ของเพื่อนที่ต้องการเพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะครับเป็นโปรไฟล์นี้เอา copy มานะผมแล้วก็กดวางลิงก์ได้เลยนะ แล้วใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสัก100ผู้ติดตามแล้วกันนะ แล้วกดสั่งซื้อได้เลย ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ตอนนี้ผู้ติดตามของเรากำลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะในระหว่างที่รอต้องขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์เพื่อนเลยแล้วกันนะในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อจะบอกออเดอร์ต่างที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมตรงนี้เราจะเลขรหัสออเดอร์นะรายละเอียดต่างๆก็จะบอกอยู่ตรงนี้เลยนะด้านขวาตรงนี้ก็เป็นสถานะรอดำเนินการนะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยจะขึ้นสีเขียวก็เสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะอันในส่วนของเมนูบริการนะบอกบริการต่างๆในเว็บไซต์แนะนำให้กับเรานะผมเพื่อนสนใจบริการไหนสามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะ อันในส่วนของเมนูเติมเงินเนาะจะมี2ช่องทางการเติมเพื่อนๆเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code หรือว่า True Money Wallet นะเดี๋ยวยกตัวอย่างเพื่อนดูเป็นสแกน QR code แล้วกันนะผมใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วกดจ่ายได้เลยนะขึ้น QR code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะผมสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนนะผมจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะอันในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนเนาะเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์คนอื่นๆได้เลยนะผม เพื่อนก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยทีเดียวนะผมถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งครับเราเลยนะในส่วนของเมนูรับของขวัญเนาะเพื่อนสามารถมารับในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆได้ที่เมนูนี้ได้เลยนะผมก็วางลิงก์คลิปวิดีโอ TikTok นะผมแล้วใส่จำนวนที่ต้องการแล้วกดรับของขวัญได้เลยนะก็จะได้ในส่วนของยอดวิว TikTok มาได้ฟรีๆเลยนะผมก็ถือว่าสุดยอดเลยนะผมว่าเว็บไซต์นี้เขาก็แจกยอดวิว TikTok ให้กับเราเลยนะครับ ในส่วนของเมนูตั๋วช่วยเหลือนะผมเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะผมก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปนะผมหรือจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะผมเลยกดส่งตั๋วไปได้เลยนะครับ หรือว่าเพื่อนจะติดต่อผ่านช่องทางไลน์ตรงนี้ก็ได้ครับผมปุ่มไอคอนไลน์เนี่ยคลิกเข้าไปจะเป็น QR code เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยนะครับแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อน 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผม ตอนนี้ผมคิดว่าในส่วนของ โปรไฟล์นะครับผมน่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วผู้ติดตามของเรานะครับตอนนี้ 75 คนนะกด refresh ดูเลยนะครับ เพิ่มทยอยมาถึง 77 แล้วกำลังทยอยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะผมต้องรออีกสักพักหนึ่งนะผมเพราะผู้ติดตามของเรานะผมกำลังทยอยเพิ่มมาแล้วเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะผมถ้าเกิดยังเพิ่มขึ้นมาไม่ครบนะผมจะรออีกสักพักหนึ่งนะผมให้ผู้ติดตามของผมเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปเลยนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ผู้ติดตามของผมเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอมาสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ผู้ติดตามของผมก็ทยอยเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปเลยนะผมรอไม่นานมากนะผมก็แป๊บเดียวเองเท่านั้นนะผมยอดผู้ติดตามของผมก็เพิ่มมาแล้วนะผมถือว่าสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ SPESMM นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดอะไรต่างๆให้เพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะผมก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับหากเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อไปใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ